กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เวลาด้วยนะคะดูดีดูดีแค่ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มิราจะมาทำอะไรคะ
เราจะมาทำกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะทำยังไงนะคะ อาถึงเท้านะคะ เอาแป้งเค้กนะคะ ผงฟูเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ร่อนแป้งนะคะ อ่าทำอย่างนั้นนะคะ ร่อน อ่า โอเค ต่อไปนะคะ เอากล้วยสามลูกมาบดค่ะ บด บดให้ละเอียดเลยค่ะ บดให้ละเอียดเลยนะคะ น้องมิลา
อุ้ยมันเป็นรูๆอ่ะ
ค่ะ ไม่ต้องยกแรง ไม่ต้องยกสูงค่ะ กดให้ละเอียดเลยค่ะ อ่า อ่า น้องมิลาตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ในชาม เออ เอาลงไป เอาเปลือกมาใส่นี้ โอเค อ่า ต่อไปนะคะ คุณแม่ใส่เกลือไปแล้วนะคะ ครึ่งช้อนชาต่อไป อ่ะ ค่อยๆเทนะลูกระวังหก อ่า น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบกรัม อ่า เทเลย โอเค วางไว้ เดี๋ยวเราจะตีให้เข้ากันนะคะ คุณมิลา โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่า ต่อไปตีนะคะ ไข่น้ำตาลกับเกลือให้เข้ากันให้ขึ้นฟูนะคะ น้องมิลาทำอยู่นะคะ เออตีให้เข้ากันนะคะ ยิ้มหวานนะคะ นี่เราเอาแป้งลงไปตีแล้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้มิลาทำไม่ได้ เพราะว่าชามเราเล็ก มันกระเด็น เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเทน้ำมันลงไปแล้วเราก็ไม่เอาไม่เอาอันนี้เดี๋ยวต้องค่อยๆเทลง เดี๋ยวแม่ทำเอง โอเคนะคะ อ่ะ ตีแป้งเข้ากับกล้วยเข้ากันดีแล้ว แล้วก็มาเทใส่ถาดเพื่อเตรียมไปอบกันเลยนะคะ น้องมิลา จะได้กินแล้วเค้กกล้วยหอมฝีมือมิลา ดีใจไหมคะ
พี่แจ
ยิ้มหวานนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะใส่หน้าตกแต่งลงไปในเค้กกล้วยหอมแล้วเอาไปอบ เอาวางไปเลยลูก อ่ะ อย่างละเม็ด อ่ะ มาต่อไป อ่า วางไปตกแต่ง ลูกเกดสามชิ้นใส่ไป อืม อืม อ่ะ พอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปตกแต่งก่อนนะคะ เดี๋ยวมิลาทำเล็กค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้องมิลาก็ช่วยใส่ท็อปปิ้งลงไป หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยเข้าเตาอบกันเลย เย้ นี่นะคะเข้าเตาอบเรียบร้อย ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ องศาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นาที เป็นการเปิดเตาอบครั้งแรกของเราบ้านเราเลย ติดตั้งมาสามปีกว่า <laughs> ยังไม่เคยใช้ ใช้ครั้งแรกนะคะ เอาไฟบนล่างนะคะ แล้วก็ยี่สิบสองนาที สองร้อยยี่สิบ องศา เรามาดูนะคะว่าเค้กกล้วยหอมทำครั้งแรกของบ้านเราจะเป็นยังไง เย้ ยายดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เย้ ไอ้มันเริ่มฟูแล้วเหรอไหน เฮ้ยมันฟูขึ้นมาแล้ว ฟูแล้ว เดี๋ยวน่าจะได้กินแล้ว ดีใจไหม ดีใจ เสียงอะไร อะไร อะไรคะ ทำไมคะ ทำไมคะ โอ้ยฟูขึ้นมาแล้ว หอมเนอะ หอมไหมคะ หอมมากเลย อุ้ยก็ฟูขึ้นมาแล้ว ไหน รู้สึกยังไงคะ ตกใจ โอ้ยหอมด้วยนะมิลาเนาะดีน้องฟูขึ้นมาแล้วน่ากินจังเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะครัว
มิลาช่วยแม่ทำด้วยนะคะอันนี้ หอมเนาะมิลาเนาะ
ใช่ค่ะ
เหลืออีกห้านาทีนะคะ ก็จะได้กินแล้
คนเล่าเบียดตาย
วน้องเริ่มฟู
คนเล่าวิ่งเบียดตาย
มากเลย โอ้ยมิล่ะ
คนเล่าวิ่งเบียดตาย เสร็จแล้วนะคะ
ว้าวเค้กกล้วยหอม ฝีมือน้องมิลาช่วยทำน่ากินจังเลยค่ะ หอมด้วย เดี๋ยวรอให้เขาเย็นเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยมาชิมกันนะคะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่นะคะ มันก็เย็นแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะ เราวางหน้าไม่ค่อยดี เพราะว่าเราจะเอากะว่าเอา แอลมอนด์ฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นลูกเกดกับสตรอเบอรี่แต่มันฝังลงไปว่าน้ำหนักมันเยอะนะคะ มิลาก็ไปอาบน้ำมาแล้ว เพื่อจะมารอกิน แต่ลงมามาจับนิ้ว ร้อนเลยใช่ไหม มาจับแม่ล้างจานอยู่ตูดหมา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะน่ากินแค่ไหน ตืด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 
วันนี้ทำกันเลยเยอะมาก
นี่นะคะ
โอ้ย เยอะไหม ข้างในเย็นแล้วเหร่อข้างในอ่ะ
นี เย็นแล้วค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะบีให้ดูว่าเนื้อเฮ้ยไม่กินอันอื่นนะไม่กินอันนี้ นี่เนื้อเขา ฟูนุ่มน่ากินมากนะคะ อ่ะไม่ละเดี๋ยวแม่ชิมก่อนดูว่ากินได้หรือเปล่า อืมอร่อย
เฮ้ยอยากกิน
อืมแม่เอาตรงที่เป็นแอลมอนด์ให้กินด้วยจะได้แบบว่ากลมกล่อมอ่ะมีลูกเกดอ่ะที
อืม
อร่อยไหม
อร่อ ย
พูดกับกล้องนี่พูดกับกล้อง
อร่อย
นี่มาตรงหน้ากล้อง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ ทำขายได้ไหมคะ ขายได้ไหมคะ
โอเค
โอเคนะคะโอเคนะคะ
ขายค่ะ
เห็นไหมมันจะนุ่มเด้งดึงเด้งดึง
ขายค่ะ
มาขายตรงนี้สิคะคุณ มายืนตรงนี้ให้กล้องดู มายืนโชว์ ขายค่ะมันร้อนนิดนึงอยู่อุ่นๆอย่าจับเลยลูกมันร้อนข้างในอ่ะถือตรงนี้แล้วบอกขาย ขายค่ะ
ขายค่ะ
อ่ะ present หน่อยให้คนมาซื้อทำยังไง
ขายค่ะ
โชว์ยังไง
ขายค่ะ
อ่ะ กินโชว์
ขายค่ะ
อร่อยไหมคะ
ขายค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
อืมมิลาช่วยทำได้นะคะ
ขาย ขายค่ะ ขายค่ะ ขายค่ะ
คุณแม่กิน อืม
อืม
แม่กินในส่วนที่เป็นสตรอเบอรี่อ่ะมันก็จะมีความสตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวๆใช่ไหมแล้วก็ตัดกับ กล้วยหอมที่หวานนิดนึง ก็เข้ากันดีอยู่ไส้สตรอเบอรี่นะ
โอ้ยหวาน
ไม่ได้เป็นลูกเกด
เป็นลูกเกรดค่ะ
อืมอร่อยมากลูกเกด แอลมอนด์สไลด์ก็เข้ากันสรุป
อร่อย
ผ่านนะคะ
ทานนะคะ
เราจะทำทำขายนะคะ
เดี๋ยวเนี่ยน้ำไปแล้ว
หรอเราจะทำขายใน
อืม
หมู่บ้านเราดูนะคะว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าใช่ไหมคะ <laughs> โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมเลยค่ะมินาสวัสดี
อย่าลืมกดแชร์กดแชร์ได้ค่ะให้หนูด้วยนะคะ
มายืนตรงๆสิคะอย่าลืมกดไลค์ก่อนอย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์
ไลค์ให้น้องมิลาด้วยนะคะ
บายบายอยู่ที่มาโล สวัสดีวันนี้มิลาจะขอตัวลาไปก่อนนะคะกดตับตับเค รับตดตาเด่นให้มิลาด้วยนะคะนินนินจินบายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาปลูกต้นใหม่นะคะ